สามราศีโคตรดวงดี ฟ้าเปิดรอรับโชค หลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสบดีได้ย้ายทับราศีเมษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามราศีสุดท้ายที่เป็นราศีดวงดี ฟ้าเปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดทำสิ่งใดมักมีความราบรื่น ประจำเดือนเมษายน ได้แก่ สาม ราศีนี้ ราศีแรกกับราศีมังกร ผู้ที่เกิด สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไป ชาวราศีมังกรจะไม่ค่อยสนใจคนอื่น จะเน้นแต่โฟกัสกับเรื่องของตัวเองมากขึ้น มีความตั้งใจมากขึ้น แต่ช่วงนี้การตัดสินใจจะสำคัญมากๆ แนะนำให้ลองหาโอกาสใหม่ๆ เพราะอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาเงิน โดยการใช้ไอเดียความคิดที่แปลกใหม่ จะส่งผลให้อนาคตดีขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องหาเงินตลอด และค่าใช้จ่ายก็เข้ามาเยอะเช่นกัน มีเกณฑ์เสียของรักไป หลังวันที่ หก พฤษภาคมนี้ ให้ระวังเรื่องการสื่อสารให้มาก การเดินทางไปไหนให้พกเครื่องรางไว้ เพราะมีเกณฑ์เจอลมเพลมพัด ต่อมาราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม โอกาสต่างๆในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น ผู้ใหญ่เข้ามาให้โอกาสมากขึ้น ช่วงนี้เปิดโอกาสให้ตัวเองมากที่สุด มีเกณฑ์ยื่นกู้ผ่านในช่วง แปด เมษายนเป็นต้นไป หลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ฟ้าเปิดเต็มที่ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ดวงดีทวีคูณ คนทำงานประจำช่วงหลัง ยี่สิบแปด เมษายนเป็นต้นไป หน้าที่การงาน สิ่งที่เคยหวังตำแหน่งต่างๆ มีเกณฑ์จะได้สูง ฉะนั้นในช่วงนี้พยายามพัฒนาตัวเอง ทำผลงานให้ดีที่สุด ด้านความรักช่วงนี้ต้องการคนเอาใจ ต้องการกำลังใจ คนโสดช่วงนี้มีความรู้สึกเหงา แต่มีเกณฑ์ได้พบรัก คนมีคู่ระวังเรื่องมือที่สาม ชาวราศีธนูช่วงนี้ โฟกัสกับงาน จนอาจมีความเครียด ส่งผลให้เกิดการเรียกร้องสิ่งต่างๆ จากคนรักมากเกินไป และราศีกรกฎ สำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ช่วงนี้หัวใจมีความเข้มแข็งกว่าเมื่อก่อนมาก ทำให้ชาวราศีกรกฎดูเป็นคนที่มีความเพียรพยายามสูงมากกว่าที่เคย อยากลองทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎยังติดอยู่ นั่นก็คือความเกรงใจคนอื่นมากเกินไป คิดเรื่องคนอื่นมากเกินไป ทำให้ไม่กล้าทำสิ่งใหม่ๆ ฉะนั้นควรโฟกัสที่ตัวเอง จะนำไปสู่ความมั่งคั่ง มั่นคง ด้านการงาน ถ้ามีความมั่นใจในตัวเอง มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หากได้รับของมงคล เช่นพระเครื่อง ให้เก็บไว้ เพราะจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น หลังจากนี้ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด เพราะจะมีความมั่นคง และสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน